ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มสิพาขึ้นมานำตัวเลข แนวทางของพ่อแสวงเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี เลขพ่อแสวงนะครับงวดงวดที่ผ่านมาเห็นบ่ครับ สี่สองตรงๆเลย แต่พอเราเน้นให้สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ ตัวสี่สองนี่เขาตรงตรงเลย ครับงวดนี้แดงได้ไปเบิ่งนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ
เกี่ยวจักงวดเราก็แทบ
ฮะ
เกี่ยวจักงวดเราสั่น
โอ้
ค่าน้ำตากาแฟ
เออ
เออเออ
เออได้อยู่ดอกพ่อ
ได้อยู่
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับครับผมครับผม
เออหวัดดีเออหวัดดี
เอ้ผมก็ เลย ก็เดี๋ยวมาอ่าน เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
ครับสี่สองตรงๆเนาะ
อ่าตรงตรง
แต่ว่ามัน
เออ
มันเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นล่างเป็นบนมันมันมันวนกันอยู่นี่นี่ละ
แต่ว่ามาเข้าบน ครับ แต่ว่าสูตรผมบ่ได้จดเอางวดที่ผ่านมา
อืมอืม อืม
จดเอาตัวตัวเลข เอาขอแนวทางให้มันนะพ่อเด้ออยู่ดีไม่แห้งเอางวดนี้กัน
นี่นี่งวด งวดที่แล้วนะท่านผู้ชม
อืม
โชคมันยีกะจี
นี่งวดที่แล้วนี่ ว่าให้ อ่ะเบิ่งหลักฐานอะไรพี่น้องผู้ชมอืมดูหลักฐาน นะครับงวดที่แล้วก็ ล่างกับบน ล่างเข้าสี่สองนะครับท่านผู้ชม
อืม
ให้มันวิ่ง
อืม
เบิ่งนะครับเนาะเรียกพ่อแสวง
อืม ฐานพระเด้อนี่
ฐานพระ
โอ้ฐานพระ
เออ
สามเหลี่ยมทองคำ
เออเออเออ
สูตรนี่เป็นสูตร
สี่สองแม่นบ่เออ
ครับผม
ครับ
สี่สอง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้คันแม่นเอาหกคัน
เจ็ด
คันแม่นเอาหกใส่ได้เป็นแสนสองแสนที่แม่
อืมอืมอืม
คันแม่นเอาหกใส่ได้แสนสองแสนเด้
โอ้ บัดนี้สิมาแปดแห้งนะพ่อเนาะ
มาแปด
โอ้คันเอาหกใส่ได้สองแสน
มาแปด
โอ้
เก้าโอ้ศูนย์เก้า
คือสองตัว
ศูนย์เก้า
อืม
อืมเกา
ตัวตั้ง้ที่เก้านะครับ
แล้วก็ศูนย์มาตัวเก้าดินี่คือ
ครับผม
คือคือดินี่ส่งอยู่ดินี่เออ
โอ้บน
ครับเพราะว่ามันตั้งเก้านะพ่อเนาะ
เออ เออหนึ่ง
บนเด่นแปด วิ่งกับ
สอง
ถ้ามันวิ่งกับวิ่งแปดได้ได้ตัวนี้บน
สาม
สี่
สี่
ห้า
นั่นออกมาหาละ
อืม
อืม
บนวิ่งแปดล่างวิ่งห้าตัวนี้
อืม
มาแปดกับห้า
พอจับคู่คือเก่านั่นล่ะ
จับในหันน่ะสิพ่อ
จับอยู่ในนี่แหละเนาะ
อืม
ห้าเก้าห้าศูนย์
อืม
ห้าหนึ่ง
ห้าสอง สาม สี่ คันเบิ้ลก็เบิ้ลตัวนี้ล่ะเนี่ย
อืมเบิ้ลก็เบิ้ลห้าห้า
ห้าห้า
โอ้ถ้าถ้ามาเบิ่งก็คือห้าห้า
อืมแต่ว่าเบิ้ลมาคือห้า
ตัวนี้มันสูตรล่างบ่คุณพ่อ
เออสุดล่าง
ล่าง
มันอันเดียวกันนั่นล่ะ
อันเดียวกันเนาะ
อืมมันอันเดียวกัน
เอามาล่างกับมาบนเนาะหันเนาะ
หนึ่งหนึ่งหันหนึ่งหันอันอันนี้มันบ่เข้าแม่นบ่
ครับ
อันอันนี้มันมา มันมันบ่เข้ามาเทื่อนึงแล้ว เที่ยที่นี่มันก็งอมาอีก
ครับ
ครับผม
อาจมันจะนะ เพิ่นเพิ่นนี่เข้าแล้ว มานี่ก็
เขาแล้วอาจจะมาล่างโดดกลับไปกลับมาสิเนาะพ่อเนาะ
มันกลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ
อันนี้บน
บท หนึ่งสองสามสี่ห้า หก อ๋อ เขียนเลขไหม แปดได้ถึงเด้อ
แปดแปด
แปดแปด
อืม
อืมแปดแปดซึ่งตรงกันครับ
อืม
ปูนั่นพอดีเนาะถ้าถ้าเป่ามาเป่า
ที่
ครับผม
แปดสอง
แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปด
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดแปด
อืม แปดแปด
ถ้าวิ่งก็ให้วิ่งแปด
วิ่ง
ห้ากับแปดแปดกับห้า
โอ้เน้นเน้นแปดสอง
เน้นแปดสอง
เน้นแปดสอง
อืม หนึ่งแปดสอง แปดเจ็ดเด้อนี่
เน้นแปดสองแปดเจ็ด
แปดสองกับแปดเจ็ด
อืมแปด
โอ้ตัวเน้นแห้งก็
โอ้ตัวเน้น
ตัวเน้น
โอ้แยกออกมาแล้ว
แยกออกมาแล้ว
แปดสองแปดเจ็ดตัวเน้น
อืมอืม เพื่อนนี่ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เน้นที่ห้าศูนย์
อืม ศูนย์
ห้าศูนย์ห้าสอง
ห้า
ครับผม
มีเท่านี้ล่ะ
เน้นให้สามตัว
โอโอลางเน้นสามหาง
อืมอืม
บนสองหางล่างสองหาง
กับห้าสาม
สามหาง
กระซ้ำมันนี่เนาะครับพี่น้องผู้ชมเนาะ
อืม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 
เดี๋ยวให้พี่น้องผู้ชมแคปหน้าจอไว้ก่อน ครับนี่ครับผม
สูตรนั่นเป็นได้เพราะเขาบ่สูตรโบราณนั่นสูตรนั่น
ใส่
สูตรที่พ่อเอามาเบิ่งอะ
อันอันอันนี้อันนี้เฮ็ดแล้วหาหาหมู่พวกถามหากะกะให้เขาได้เบิ่งอะนะนี่นี่
เออ เออ
นี่เฮ็ดไปแล้ว
โอ้ อัน เดียวกันนี่นั้นบ่
เอออันเดียวกันนี่ล่ะ
ว่าที่ว่าเลขอันเลขประจำนั่นของพ่อนะ
โอ้เข้าตัว
สูตรโบราณ
เออ
เข้าเข้าอยู่
โอสูตรโบราณกับเขา
เออ
อืม
ที่ในกระเป๋าของเราเราใส่กระเป๋าไว้
อันนี้อันนี้สูตรเสียนพระอันมาเนี่ยพ่อ
เออสูตรเสียนพระ
บนสูตรโบราณสูตรโบราณก็ได้ยัง
นี่ สูตรโบราณคนละอย่างนี่สูตรโบราณนี่มันมีหลักของมันอยู่นี่
โอ้
อืม
เออนึงนึงหันเขาละเก้าอันบ่
ครับ
มันเก่าล่างเต็มเต็มเลยเด้นี่ซ้ำ
ครับผม
อืม
เต็มเด้นี่
อืม
บานในซี่นี่นั่นซี่สองอันบ่
ครับผม
เออเออ
เออมันจะ
บานมันมาหามันมาหาศูนย์
อืม
เออ
อืม
บานนี้หาหาศูนย์ตัวนี้มันก็ต้องมีนี่มันต้องมันก็ต้องติดไว้นี่เห็นบ่
ครับผม
หาสองนี่ เออเออหาหนึ่งนี่ แต่ว่ามันโดดกระโดดที่เป็นกระโดดหาหาสาม หาแปดหาเก้า
ครับ
อืม
อืม
มัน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 เต้นกระโดดแล้วเด่น
ครับผม
หลักแปดนี่ก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
ครับผมถ้ารักเปียด
แปดเก้า
แต่รักเจ็ดเดือนพอ
ฮะ
รักเจ็ดเป็นตัวเลยเนี่ย เจ็ดคือเจ็ดศูนย์
เอ้าหลักหลักเจ็ดมันบ่เข้าไหม
โอ้รักเจ็ดพวกเขา
เออ มีหลักหา
<laughs> มัน
เอามีมีเขาแปดกับห้าเนาะ
เข้าแปดกับหานี่นี่นี่
เออ
ครับผม
เอาเอาท้ายท้ายท้ายเอานี่นี่ นี่เลขเลขอะไรวันสิออกวันจันทร์นี่
ครับผม
เลขอะไรวันออกวันจันทร์นี่หนึ่งหันเขาเขาเป้าเด่นสองสี่นี่มันบ่เขาเด่นบ่
ครับผม
อืม
ศูนย์กับเก้านี่เขามาเลยเด่นนี่อันนี้มันสิวนเวียนอยู่นี่นะเจ้าที่มันเขาจะกับตัวใดเท่าไหร่เด่นนี่
อืม ครับ
แต่ว่าหาพันมันพันบ่มีนี่เพื่อมันสิกระโดดมาพี่สันนี่
ครับผม
งวดนี้งวดนี้ก็ออกวันจันทร์คือเก่าเนาะ
นี่ ออกวันจันทร์คือเก่า
ครับ
กระโดดมาวันอังคารนี่ก็
มีสองมีเก้ามีหกมีสามมีศูนย์มีเจ็ด
อืมอืม
อืม
มีสี่
อืม
ครับแต่ว่าบ่มีหาเนาะพ่อเนาะ
บ่
โอมี
หากับแปดบ่มีจักตัวเลยบ่ในตัวนี้
มีหา หากับแปดบ่มีจักตัว
เออแต่ว่าเราไปเฮ็ดได้หากับแปดไป
เอาถ้า
เฮ็ดหากับแปดบาทนี่
<laughs> ครับ
เออ
ครับผม
อืม
นี่เท่านั้นน่ะ
เอา ได้ตัวนี้นะพี่น้องผู้ชม
อืม
นี่ครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยนะครับผม อ่าก็มีตัวเน้นก็คือแปดสอง
อืม อืม
แปดเจ็ด อันนี้บนเนาะส่วนล่าง ก็ห้าเก้า
อืม
ห้าสองห้าสาม อ่าให้เน้นที่สามหางก็คือห้าเก้ากับห้าสองห้าสามนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
อืม
อ่างวดนี้จะปังไปด้วยกันนะครับปังๆไปด้วยกัน
เอาหลักหาหลักหาพ่อเน้นให้สามตัวเนาะ
งวดที่แล้ว
อืม
หลักแปดก็สองตัวแปดสองกับแปดเจ็ด
อืม
ก็สิเป็นบนเป็นล่างเนาะพ่อเนาะเมื่อกี้นั้นก็นั่นอืม
เออ
ครับ
ก็ซื้อใส่กันแล้วเนาะจะไปซื้อแต่ตัวเดียวก็บ่ได้แล้วเนาะ
อืม แม่นแม่น
ครับผม
เออ
ครับ
เออ
คือสิ
แต่สั่นผู้ผู้ผู้เฮ็ดเลขก็รวยซั่นตัวเนาะ
<laughs> อืม
เออ นั่นนี่เฮ็ดน้ำตามสูตรมันนี่
งวด
ครับ
งวดงวดเมื่อกี้มันเข้าเข้าตัวพี่เนาะพ่อเนาะ
เออ มันเขาลักซี
อ่าลักซี
เออ
บัดนี้งวดนี้อาจจะมาซึ่งสอง
เออ มันเขาลักซีมันมันเป็นสิบเก้ามันวะ
ครับผม
มันเป็นสิบเก้าบาทนั้นมันก็เลยมา มาเก้าแล้วก็มาศูนย์มันก็มาเฮี้ยงกันยุ่งซี่เลยนี่
ครับผม
อืม
อืม
คันเราจับวินกันบ่ก็ตัวถูกเนาะพ่อเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ถือแล้ววินอืม มันผ่านไปบ่ได้ดิ
ครับ
อืมหกสามสองซื้อกับเก้าเก้าสี่สองนี่ซื้อนี่นี่จนว่าจมือเขาป้าโธ่คือเก่งแต่มันคือได้มาแต่ไสเฮี้ยงคักแต่จ้อคักแต่ซั่นนี่
อา
ครับผมอืม
อืม ทางเที่ยงก็ถือถือตัวสามแล้ววะสามตัวก็ได้ถืออยู่
อืม
เนี่ยมันเข้า
พ่อก็โชคมันหลายเติบตัวงวดหนึ่งนี่
อืม เออถืออยู่ได้อยู่อืมมันก็บาทมันว่าเหรียญหลาย
อืม เออ
อืม
ครับ
ส่วนอันอันเพิ่นนี่บ่เขามันก็สิมาเขาทั้งอันนี้นี่ มันมันมีหมองของมันอยู่
ครับผม
เออเออมันก็ต้องเอาหมดคือโต
อืมต้องไว้คือตัวไว้
อืม
แต่ให้นักที่วงกลมให้นี่เนาะพ่อเนาะ
เออนักไว้ อืมได้สองใบไปซั่นแหละเนาะซื้อเนาะ
เอาผม ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อพ่อเด้อให้เป็นแนวทางโชคมันอีกงวดนี้เดี๋ยวงวดหน้าสิมาหาอีกได้ไหม
ครับผม เออ
มีกาแฟมาพร้อม
<laughs> มีของฝากของตอนมาหากันอีกในวันนี้พ่อเนาะเอาผมขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อเด้อสาธุโชคมันนะครับเนาะครับ
อ่าครับเออ
เอฟ ซี เอาเบิ่งเนาะครับเนาะเลขพ่อแสวงเนาะครับเนาะงวดเมื่อกี้นี่ก็สี่สองตรงๆเนาะครับเนาะนะครับพ่อเราเน้นให้หลักห้ากับห้าศูนย์ห้าสองห้าสามนะครับหลักแปดกับแปดสองกับแปดเจ็ดพ่อเราเน้นให้ครับเนาะพ่อแสวงเอา เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะมักตัวใดก็
เขาเขาก็ว่าแง่
เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
นี่
บวกบนบวกล่างนำนะครับ
แม่น
เมื่อกี้เราให้ล่างแต่มันก็เข้าบน
พวกขึ้นเนี่ย
สี่สองนะครับ เอฟ ซี เนาะ
มาจากบ้านแน่ๆเลยเย็น
หมู่บ้าน
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง
เนี่ย มุง
นะครับ
เต็มให้หน้าคุณเนาะ
มันนี่มันแบบเดียวกันบ่หรือนี่เลขกันตัวเดียวกัน
มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมไม่ได้ครับเด้อช่องตะวันนำโชค Channel นะครับเนาะ
บ่ให้ ไปเอามา ใกล้เคียงกันบ่
ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้
อ่าสามมีอยู่สองสามหม่อง
ขอกราบสวัสดีครับ